กราบคารวะครุทุกท่านค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะ ตอนแรกปุ้ยคิดว่าเป็นคิวของพี่พรพันธ์เอสเลอร์ก่อนค่ะ ค่ะ ค่ะ วันนี้ปุ้ยขอโอกาสส่งการบ้านกิเลสนะคะ คือเหตุการณ์มีอยู่ว่าค่ะ เจ้านายปุ้ยอะค่ะ ปกติเวลาที่เราทำงานกันเสร็จแล้วค่ะ เป็นงานเหมือนงานจัดเลี้ยงอะค่ะ ที่ทางสำนักงานได้ทำงานเสร็จแล้ว แล้วก็จะกินอาหารกันช่วงค่ำนะคะ แล้วทีนี้ ท่านผู้บริหารนะคะ ท่านก็เลยเปลี่ยนใจว่าตอนค่ำนะคะ คือพนักงานอะทำงานดึกแล้ว แล้วก็คงจะกินอาหารกันไม่ไหว ท่านก็คือจะมาจัดเลี้ยงให้ในวันอาทิตย์วันนี้ค่ะ ช่วงเย็น แล้วทีนี้พี่ที่สำนักงานนะคะ ท่านก็มาถาม แล้วท่านก็บอกว่า <laughs> พี่รู้แล้วปุ้ยคงไม่ไปหรอกนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้พี่เขาก็เลยถามว่าเราจะกินอะไร ตอนนั้นนะคะ ปุ้ยมีกิเลสตัวหนึ่งอะค่ะ ที่ปุ้ยเห็นอยู่ตัวนี้ แต่ว่าปุ้ยอะยังไม่ได้ล้างเห็นอยู่หลายครั้งอยู่เหมือนกันนะคะ กิเลสตัวความโลภอะค่ะ มันมีความโลภอะค่ะ คือปุ้ยก็บอกว่าปุ้ยอะสั่งข้าวผัดกุ้ง แล้วทีนี้พี่เขาก็รู้ว่าค่ะ ว่าปุ้ยอะสั่งมาให้ใคร ก็คือสั่งมาให้แม่ค่ะ เหมือนกับว่ากิเลสมันบอกว่ามันขอรักษาสิทธิ์อะค่ะ ทีนี้ปุ้ยก็กลับมาคิดอยู่หลายวันอยู่เหมือนกันนะคะ ตั้งแต่วันศุกร์อะค่ะ วันเสาร์ แล้วทีนี้ปุ้ยก็เลยคุยกับกิเลสใหม่อะค่ะ บอกว่าการที่เองอะรักษาสิทธิ์เนี่ย คือรักษาสิทธิ์พุทธ หรือรักษาสิทธิ์ผี ทีนี้ก็เลยได้คุยกันนะคะ อันนั้นน่ะสิทธิ์อันนั้นน่ะมันเป็นสิทธิ์ที่ไม่ดีนะ จะรักษาไว้หรอ ก็คือการที่เราสั่งข้าวผัดกุ้งอ่ะ มันก็เป็นการส่งเสริมให้สัตว์ถูกฆ่า แล้วก็เป็นแรงเหนี่ยวนำให้คนอื่นนะทำในสิ่งที่ไม่ดี แล้วมันก็เป็นวิบากร้ายของเราด้วยที่เราจะได้รับ แล้วก็คนอื่นจะได้รับจากการที่เราเป็นแรงเหนี่ยวนำ คือเรารักษาสิทธิ์ก็จริง ตัวเองคิดว่าตัวเองจะได้สิทธิ์นั้น ก็เลยสั่งอาหารที่เป็นข้าวผัดกุ้งมาเผื่อแม่ ตัวเองไม่ได้กิน แต่ก็จะให้คนอื่นกินอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยคิดว่า โอ้ นี่มันเป็นความคิดที่ผิดนี่นา มันไม่ใช่ความคิดของพุทธะนะคะ ก็คิดอยู่ <laughs> ก็เลยเมื่อเช้าอะค่ะ ก็เลยส่งข้อความไปบอกพี่เขาบอกว่า พี่คะ ปุ้ยเปลี่ยนใจแล้ว ปุ้ยไม่เอาแล้วนะคะ ข้าวผัดกุ้ง ปุ้ยขอเปลี่ยนเป็นผลไม้แทนนะคะ ทีนี้เราก็ลงท้ายด้วยว่าจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ คือปุ้ยยังไงก็ได้ค่ะ คือถ้าเกิดว่าท่านกันกินกันแล้วแบบเหมือนเลิกค่ำแล้วเนี่ยค่ะ คือจะไม่มีผลไม้ขายแถวนั้น คือปุ้ยก็ไม่เอานะคะ คือปุ้ยก็คิดว่าปุ้ยทำงานเต็มที่ แล้วก็ได้ทำงานอันนั้นไปแล้ว ปุ้ยก็ไม่รักษาสิทธิ์ <laughs> ของมารแล้วค่ะ ปุ้ยมารักษาสิทธิ์ของพุทธะ ที่ว่าเราจะได้ ความสุขณปัจจุบันแล้วเราก็ไม่ได้สร้างทุกข์แล้วก็วิบากกรรมที่จะไปต่อจนถึงชาติหน้าด้วยนะคะค่ะประมาณนี้ค่ะครูรุกิเลสตัวโลภค่ะ ค่ะ
อนุโมทนาค่ะปุ้ยก็ได้จัดการแล้วนะคะจะเอามาเล่าสู่เพื่อนฟังเพื่อนก็ได้แนวคิดไปด้วยนะก็เป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
บางทีมันตามไม่ทันใช่ไหมแต่พอเรามาคิดได้มีเวลา
ค่ะ
ที่จะมาพิจารณาให้แยบคายมากยิ่งขึ้นก็ยินดีกับปุ้ยนะคะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณครูรุค่ะ ค่ะ